มันสิ smooth คือเราถ่ายแบบถ่ายรูปเลย feel นั้น
เอ้ยคือบอกไมค์มา
ก็เอามาแต่อยากได้แบบ feel แบบเราลมกันหลายกว่า
เอาก็เอาไมค์มาใส่มันจึง
มันมีอันเดียว
เอาก็อยู่น้ำเดียวไงก็จับ หาเครื่องจับ
ได้แต่ถ้าไม่เบิดแบตก็ด้นสดไปโลดเนาะ
ฮัลโหลทุกคน อ่ะ เสียบ
อ่ะซุบอันนั้นใส่
มันก่อน Are you okay? โอเค ฮัลโหลทุกคน มื้อนี้เราก็จะพาทุกคนมาเก็บบรรยากาศงาน เปิดบุญพระธาตุศรีโคตรตะบองเนาะทุกคน นี่ แต่งตัวคือสิเข้าป่าเนาะบ่คือเข้าวัด
มาตอนเช้าเด้มันแบบแดดแดด
ตอนเที่ยงเอื้อยตอนเที่ยง
เออตอนเที่ยง มันเลยแดด
เสาร์ของเอื้อยเฮาคือตอนเที่ยงของทุกคน อุ้ยมื้อนี้เราแต่งตัวเข้าทีมเดียวอะ
ดีมาทุกคน
ทีมป่านะ
ติมขับมา
คล้ายๆคล้ายๆคือออกจากป่าแล้วแล้วก็มาวัดเลย ไปถ่ายแบบ ย่างเข้าไป
เป็นจั่งใดอยากไปฟ้อนนำกับเจ้าบ่
โอ้ยเกรงใจ เพราะน่าจะบ่งามส่ำกับเจ้ายกอันนี้ให้กับเจ้าซะ
แม่นตอนนี้เบิ่งข้างหลัง บรรยากาศทางหลังเราตอนนี้ก็เจ้ากำลังซ้อมแม่นบ่
แม่นก็เจ้าซ้อมสองเทื่อแล้ว เพราะว่าถ้าบ่อน อันนั้นหัวหน้านั่นเขาถือว่า เขาเจ้าไปบูชายมพ่อจิงโคดไปน่าจะไปบูชาไปนมัสการยมพ่อจิงโคดก่อนแล้วแหละค่อยลงมาแห่อยู่ทางรูปนี้ ทุกคนเห็นบ่ตอนแรกๆค่ะ
เขากำลังขับเคลื่อนเข้ามาแล้ว
เขาบ่หรอ
แม่
ไปเลยไปเลยไปเลย
อืม
ฮัลโหล
นี่มามาบรรยากาศอยู่นี่
พ วันชัยฟองสวรรค์
ข้างหลังนี่ก็จะเป็นอัน
เจ้าแขวงแขวงขม
มันบ่มีไมค์มันจะได้ยินเหรอ
ได้ยิน
ถือ
อันนี้เป็นเขาเป็นอย่างน้ำพุเอ้ยบ่แม่น
ขันเมือง
นี่
ข้างหลังนี้ข้างหลังนี้ไผฮูไผฮูเมนมาไผฮูเมนมา
เป็นศาลาน้ำที่บอกกันบ่
สาราเลี้ยงป่า
ศาลาป่า
ที่ได้อยู่
บ่ได้ยินได้เสียงเขานี่
ในนามพระธาตุ
ยินเพิ่นเพิ่นอัปเดตมาแล้วได้ยิน
พระธาตุศรี
It's very very hot เลยบอก พระเจ้าพ่อเดี๋ยวไปห่วงกันแถวนั้นเต็มเลยทุกคนนะ เห็นปะเห็นปะ
ชอบแขวงขม
ตอนตอนนี้มันฮ้อนแห้งเราต้องไป
อยู่เจนนะ
ศรัทธาแสดง
เราจะไปอุ้ยอุ้ยนี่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 
จิตใจใส มันเป็นประเพณีและความ
อันนี้
อันนี้พวกเราทั้งหลายลูกหลานญาติโยมทั้งหลาย เออเชิญขบวน นำหน้าเชิญ
<laughs>
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เราก็กำลังไปหาหยังกิน หิวข้าว อุ้ยไปเบิ่งพญานาคบอกสิพาไปเบิ่งพญานาค
ไปไป
มัน มันเอ่อเพิ่นเพิ่นขึ้นเออเพิ่นขึ้นมา
เมืองนี้คืองามแฮงเพิ่นตกแต่งได้งามมาก
เพิ่นขึ้นมาลิ้นบกในบ่อนผู้ดีเพิ่นฮู้ว่า
เด้เพิ่นสูบน้ำบ่
มีนกนำ เพิ่นฮู้ว่าสิมีบ่อนงานพระธาตุศรีโคตะบองรีโนเวทใหม่แล้วเพิ่นแล้วขึ้นมาลิ้น สิพาไปเบิ่งนกกับพญานาคทุกคน อุ้ยบ่อนงามแฮง นี่คือนกกับพญานาคที่เราจะมารีวิว
เป็นโคมไฟเด้เนาะโคมไฟ
แม่น นี่ อันนี้คือนก แต่บ่ฮู้ชื่อ อันนี้คือพญานาค แลชเลยแดง ทุกคนเชิญชวนมาลินบุญทานนะจ๊ะ
แหม
อย่าว่าบ่ส่วนนะปีนี้เลิศแล้วก็งามแฮงอยากให้ทุกคนมาลินบุญทานนะจ๊ะ
มาเด้อ
แม่
มาซื้ออีหยังนี่
มาอุดหนุนมาเด้อทุกคนถ้ามานี่อย่าลืมมาหานี่เด้อ
หาไหนหา
โอ้ย่างเข้ามาทางนี้เนาะย่างเข้ามาทางหลังแล้วก็สิเห็นอาหารนี้มันบ่โอ้ไข่ไข่น้ำ
บ่น่าคนสิหุ่นดีปานนี้
ขายยังแน่
ขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่างแม่ค้าได้ซะ
อ้าวบอกเขาแม่ค้าขายบ่ขายได้แต่อาหารแม่ค้าขายบ่
มีห่อส้มน้ำ
ไหนล่ะ
มีเคียงหมูมีขนมน้ำคน
กินตาม ไอ้ตำยังแน่ยำคุณยังว่าไม่
เพิ่นก็สั่งตำมาโคกหนึ่ง
แม่นทุกคนตำฮันนี่แซ่บ ถ้าจะมารีวิว เอาใส่ผัก สาม นะ กว่าใส่บวงในนี้ อืม
ได้
ชอบ
รสชาติรสชาติรสชาติ
อร่อย
อร่อย
ข้างจัง เผ็ด เค็มนัวส้ม หวาน ได้ทุกรสชาติเลย